นี่น้องมดจะพาไปเก็บไข่น้องไก่กันหน่อยนะคะ พี่ๆบอกว่าชอบเวลาที่น้องมดเก็บไข่ไก่มากๆน้องๆไก่นะคะ
ส่วน
ก็กำลังกินแหนแดงกันอยู่เลยค่ะไข่ที่น้องมดเก็บนะคะ
ค่ะ
ก็สดๆวันต่อวันเลยจะเห็นได้ว่าไข่น้องไก่นะคะ
ซึ่ง
สะอาดค่ะแทบจะไม่มีเลอะเทอะโรงเรือนนี้ก็ออกไข่เยอะมากเลยนะคะ
เลย
เพราะว่าน้องไก่เยอะกว่าโรงเรือนอีกโรงเรือนนึงค่ะ ไข่ที่ได้มานะคะ ฟองก็ขนาดเท่า ๆกันเลยค่ะพี่ๆน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าไม่ค่อยเจอคลิปน้องมดเลยค่ะ
ค่ะ
เข้ามาดูในช่องได้เลยนะน้องมดลงคลิปทุกวันเลยค่ะ
นะคะ
แวะเข้ามาดูได้ตลอดเลยนะ ตอนนี้น้องมดก็แวะมาเก็บไข่น้องไก่อีกโรงเรือนนึงค่ะ
คะ
มาเป็นไก่ฟาร์มน้องมดนะคะ
ค่ะ
ก็เดินเล่นแบบชิวๆอารมณ์ดีเลยค่ะ และไข่ที่เก็บมาได้วันนี้สองตะกร้านะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะเอาขึ้นไปที่ร้านเลยค่ะ ยกขึ้นรถกันเลยนะคะ
ค่ะ
น้องมดเจอเจ้าปลาทูมาอ้อนด้วย น้องมดหมั่นเคี้ยวมากๆเลยนะคะ เจ้าปลาทูตัวใหญ่มากๆเลยโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปส่งไข่นะคะเดี๋ยวน้องมดจะแวะมากินข้าวกันก่อนต้มแกงไก่ไว้น่ากินสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ แม่
น้องมดก็ทำกันตักใส่ถ้วยเลยนะ ก่อนที่จะทานข้าวนะคะ
แต่คะ
น้องมดก็จะมีตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะไบโอมีของบอสหนุ่มเป็นประจำนะคะ
ทาน
หมดไปหลายกล่องแล้วค่ะ อันนี้ก็แกะกล่องใหม่กันเลยนะคะก่อนกินอาหาร
ทานคะ
สิบห้า นาทีหรือว่าทานควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยก็ดีเลย ช่วย block burn ค่ะ
ค่ะ
ดูแลหุ่นน้องมดนะคะ เมนูที่แม่ทำก็มีแต่ของอร่อยแซ่บๆทั้งนั้นเลยใครจะไปอดใจไหวไม่พอนะคะน้องมดสั่งแซลมอนดองกุ้งดองมาด้วยค่ะโปรดเลยนะคะน้องมดกินทั้งหมดนี้เลยค่ะน้องมดเป็นคนกินเก่งมากๆ
ยัง ของ
ถ้าไม่มีตัวช่วยน้ำหนักคงขึ้นเยอะแน่ๆเลยน้องมดกินแซลมอนกุ้งดองเสร็จนะคะน้องมดก็จะทานข้าวต่อเลยกินจุนะคะเพราะแต่ละวันน้องมดใช้พลังงานเยอะและหลังกินเสร็จนะคะ
เลย กิน และ
เราก็จะเอาไข่ขึ้นไปส่งที่ร้านค่ะ ก่อนจะไปก็แวะโลตัสซื้อชากันหน่อยชอบกินชาที่โลตัสมากๆค่ะหอมหวานสดชื่นก็เดินทางขึ้นมาถึงที่ร้านแล้วนะคะ
น้องมด ตอนนี้
ก็ยกไข่ลงเลยค่ะเดี๋ยวจะมีต่อเติมหลังร้านด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยสั่งอุปกรณ์ก่อสร้างมาแล้วคาเฟ่ก็เลี่ยงแล้วนะคะ
ส่วน
เดี๋ยวยังไงน้องมดจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ